ถึงบริเวณจัดงานแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะคุณตำรวจนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะมาคอยบริการนะคะ คอยให้บริการไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะคะ หรือว่าบริเวณด้านหน้าเข้าไปด้านหน้า เราจะเข้าไปด้านหน้ากันนะคะว่าเป็นไงบ้างนะ จุดลงทะเบียนหน้างานนะคะ ก็จะมีนะคะพี่ๆชาว บี ยู นะคะ มาให้การต้อนรับนะคะ แอนนากับมะเดี่ยวนะคะ ก็ทำหน้าที่วันนี้เป็นสตาฟนะคะ ก็จะได้ปลอกแขนคนละหนึ่งชิ้นใส่บริเวณด้านซ้ายนะ อ่า รับหน้าที่เป็นสตาฟ บริเวณรอบๆนะ ก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่านะคะ ชาว บี ยู มาทำหน้าที่นะคะ แบ่งหน้าที่กันทำนะ มาเดี่ยวก็แบกของนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่นะคะ รุ่นต่างๆนะคะ มาช่วยจัดงานในครั้งนี้ คนเริ่มมาเยอะกันแล้วค่ะทุกคน จากสถาบันต่างๆนะคะ ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
Intro แล้วค่ะ มีใครเมาหรือยังคะที่ยืนอยู่ตรงนี้ มีไหมคะ มีใครกำลังได้ที่ไหมเอ่ย มีกำลังกำลังกลุ่มๆไหมคะ ยังไม่มีใครกลุ่มๆ
ทุกคนนะคะก็ร่วมใจกันนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นพ้องเพื่อนอาชีวะร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ มีหลากหลายสถาบันเลย ตอนนี้งานเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจของเจ้าหน้าที่นะ บริเวณด้านหน้านะว่ามีอาวุธหรือเปล่า ตรวจสอบบริเวณทางเข้าประตูหน้างานนะคะ แอนนาก็ร่วมแจงกับเขาด้วยค่ะทุกคน ทำหน้าที่ในการตรวจเช็คนะคะ ว่ามีบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า แล้วก็ปั๊มตาสัญลักษณ์นะคะ สับเปลี่ยนกันไปนะคะ
ครับฝากมานะครับจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับ รวมบริเวณ นี้ครับ บริเวณเลยที่ล้างรถนะครับเจ้าหน้าที่
บริเวณด้านในงานนะคะ ก็จะจัดเป็นโซนนะคะของแต่ละอาชีวะนะ ว่าจะนั่งอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้คืออ่าคนที่มาร่วมนะคะในงานในครั้งนี้นะคะ แอนนาก็ทำหน้าที่สตาฟนะคะ คอยเช็คนะ อย่างที่บอกข้างต้นไปนะคะ อยากจะบอกว่าคนเยอะมากๆค่ะ ได้เวลาเริ่มคอนเสิร์ตแล้วค่ะทุกคน ก็สนุกสนานกันนะคะ เพลงแรกนะคะที่บรรเลงก็จะเป็น เราและนายนะคะ มี ทั้งวัยรุ่นนะคะ ทั้งวัยใหญ่นะคะ มาร่วมในงานครั้งนี้ค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยจ้า น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ ในบริเวณงานนะคะ น่ารักทุกคนเลยนะ ที่แอนนาได้สัมผัสนะคะ ถึงแอนนาจะไม่ได้เรียนจบมาจากอาชีวะนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ จุดประสงค์ของการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ก็คือการที่สถาบันต่างๆ มาร่วมกิจกรรมนะคะ มาร่วมคอนเสิร์ตกัน รักกันปองดองกันนะคะ มิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันในครั้งนี้ค่ะ
Wow.
บอกเลยนะคะทุกคนว่าสนุกมากๆนะคะ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ ได้ร่วมกิจกรรมได้พบเพื่อนใหม่นะคะ ได้ฟังเพลงฟังดนตรีที่สนุกสนานแล้วก็ที่ชื่นชอบนะคะ อยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าการปรองดองการรักใคร่กันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะ เราได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ แอนนาก็พยายามนะคะ เก็บรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอความประทับใจนะคะ ไว้ในความทรงจำดีๆนะคะ กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ให้ได้มากที่สุด อ้อ ลืมบอกไปนะคะทุกคน ในบริเวณงานนะคะ บริเวณด้านข้างก็จะมีการจำหน่ายอาหารนะคะ และเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ของชาว บี ยู เช่นกันนะคะ ก็เราก็อุดหนุนกันเองละค่ะ ซื้อของอาชีวะ ทานของอาชีวะนะคะ เราก็สนุกไปด้วยกันค่ะ ประทับใจที่ได้เจอกับศิลปินที่ชื่นชอบ ประทับใจที่ได้เจอกับบุคคลที่ชื่นชอบนะคะ
ร้อยคนนะคะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราอยู่กันแบบสมานฉันท์และพี่น้องกันได้
ทุกคนนะคะก็มีความสุขนะคะ ตอนนี้ได้เวลาของแอนนาสมิทแล้วค่ะ ก็เต้นค่ะตามสไตล์นะคะ ซึ่งก็งงๆกับตัวเองอยู่ว่า เพลงเพื่อชีวิตนะ ไม่ใช่เพลงแดนซ์และสามช่า <laughs> ก็เราเต้นแบบนี้นี่คะ ก็น่ารักไปอีกแบบทุกๆคนว่าไหม ต้องขอบคุณงานในครั้งนี้นะคะ ที่จัดได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต สี่ คิง พร้อมเพื่อนอาชีวะยุค เก้าสิบ ในวันที่ แปด มีนาคมนะคะ ที่ตลาดเรือบินจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแอนนาสมิทพาเที่ยวด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แอนนาจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบายค่ะ